เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี 2000 รถเดิมๆโรงงานเลยครับ สภาพดีมาก เดิมๆรอบคันเจ้าของดูแลไว้อย่างดี เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า คานหน้าครับ เดิมบางครับ สีถลอกแทบจะถึงเนื้อเหล็กเลยครับ ก็คือไม่เคยทำสีมาใหม่ ไม่มีรอยชนด้านหน้านั่นเองครับ ไม่ซ่อมสีไม่มีโดนชน สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบๆท้องเครื่องสะอาดเดิม เครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านครับ รุ่นนี้อึดถึกทนครับโตโยต้าขับทางไกลได้สบายทั่วไทยครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย มีรถสวยๆเดิมๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ เบาะผ้าเดิมครับ สภาพดีไม่ขาดไม่ยุบไม่แฟบลายยังชัดอยู่เลย ไม่ซีดไม่โทรมครับ สวยเดิมโรงงานทุกจุด Toyota Corolla ปี 2000 ครับ กับราคา 55,000 บาท ราคาก็คุ้มค่าคุ้มราคารถสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ